เราเจ้าว่าคนขุดน่ะขุดยังขุดคลองนี่ขุดคลองเออคลองนี่เออว้าวไปโอลี่ยังไปมึงเป็นไปบ่ไดไอ้เต้ยเจ้ากะตีเจ้าเอ้ายังมาเว้าวโอ้เขาขุดมาไล่ลอยพี่ได้วีทผายใส่คนขุดมันบ่แมนเพิ่นต้องใส่รถแมคโครนี่คนเขาจะเอาขุดเอาไล่ลอยปีเลยได้บ่แมนมีเดี๋ยวนี้ได้บ่แมนว่าทีเพิ่งเห็ดเจ้าสามสิบปีได้บ่บ่คอยบ่เสือเจ้าไอ้เต้ยเจ้าเว้าไปเลยเลย มันบ่มีไผขุดได้ดอกโอ้พญานความลึกปานนี้เบิ่งตีลับพี่น้องของแซ่บๆบเบาเตยว่าคนขุดของนี่อ่าเบาวินบ่อเสือครับน่ะบ่อเสือบ่อเสือจะได้คลองแซ่บๆมีประวัติประวัติคักนีนได้เป็นไปเฮือเล่นนี่ฮอดผู้หอดสนามหลวงผู้นี่แม่นาฬิบ่นี่เตยมีเฮือได้บ้านเพิ่นไดบ่แม่นค่อยคิดว่าของลึกขนาดนี้มันต้องใส่รถได้บ่อเสือหรือเปล่าบ่อเสือ บ่เชื่อเจ้าพี่น้องบ่ๆบ่เชื่อคอมเมนต์บอกแล้วจังได๋ก็บ่เชื่อพี่น้องมันบ่แม่นว่าพึ่งซะ30บ่ได้เป็นใกล้ๆได๋บ่าววินของนี่มีประมาณ7เท่าใดแหข่อย70กิโลหรือเท่าใดนะข่อยจําคอมเมนต์บอกข่อยอยู่เจ้าคิดว่าองนี่มีคนขุดเนาะแลบัดนี้น้สร้างคุมน้อยๆสิคนเฮาขุดเฮาก็ยังเมื่อยแหอันนี้มันความลึกเท่าใดว่าความลึกความยาวเนาะความลึกความยาวความกว้างนี เจ้าคิดตีบคนเขามีความสามารถคุดใดป่นนี่กับคนนี่แหละมันมีประวัติบ่มีนะบ่เออถ้าว่ามีประวัติคอยเห็นประวัติคอยเสือดูแต่บ่คอยบ่มีประวัติเราคอยบ่เสือได้เด๋อเม่เนนะฮะอืมคนเห็ดขึ้นว่านี่คนคุดแต่สมัยก่อนเพราะว่าคนไทยสมัยก่อนเนี่ยคนใส่เพื่อในการเอาแบบมันอาญานสาธารณะสมัยก่อนได้ของโบราณบอกแล้วคนมีเงินนี่กระิมี บ้านอยู่ฐานะนี่ก็คนมีเงินได้สมัยตะกีได้คลอ,องนี่นะเออแล้วว่าเราไปหันมาหนีเปอนสเีเพื่อไดบอ้บ่สมัยก่อนบ่ได้มีรถคือสมื่ดด้อ,อ๋อพุดถึงบา<อ>สมัยตะกีเนาะแล้วว่าคนสมัยตะกีคนโบรานเนาะก็คือแบบอืคือคนไทยเขาเจ้าเก่งมาแต่บรรพบุรุษของเขาแล้วเป็นไปได้บ่ไอเต๋ยเจาคนขุดนี่เบ้าเวนยังคิดแล้วคิดอีกอยู่บ่าคนขุดนี่ตัวเจ้าอียังเป็นไปไม่ได้ไอเต๋ยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปบ่ราะไดอันน no, ี้ได้ไหมบอวินไปเป็นไปบ่ได้มันเป็นเรื่องจริงเลยไอ้บอวินเป็นไปเพราะไรเต้ยบอว์บอว์มีความสามารถคุดได้หรอกบ่ซืออะความลึกในจังหวัดจักเม็ดมันเกิดจากธรรมชาติบ่วะความผิดเจ้าค่อยคิดบอกเพิ่นใช้รถไนะรถได้ใช้สองสามร้อยปีที่แล้วมีรถเจ้าก็เขาไปดูที่อืมแล้วมันได้ว่าฝึงเฮ็ดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เขาเขาเคิดเขาคิดเขาคอยคิดว่าสมัยตะกี้นี่มีน้ำน้ำ ฝนตกแห้งแล้วบบบนี้มันมัน,มนเชาะเป็นคลองนะมันอาจจะปเป็นหัวเ,เป็นห้องเนาะอ่าแล้วก็เชาะไปเรื่อยๆอ๋อแล้วบบนี้แล้วกันเ <พอ S 2> ลยเอาหลดมาขุดวางน้ำรังนี้อ่ะพ่นกันเลยแบบเฮ็ดอันนี้ทำแพ้งออมเออแล้วกาศเทคอนกรีตเที่กันเทียวนาะกัดเทียน,นอ่อคาคอมคิดควายนะคิดแบบนั้นคยบริคิดว่ามีคนหรือมีมนุษย์เท่าคุดบอลเสือพี่น้องบ่เือบลวินบ่เสือคอมเมนต์บอกเราเด้วยเราบอกเล่าบ่เสือว่าถ้าว่ามีประวัติมีอย่างนีแะ สร้างด้วยฝีมือมนุษย์ไม่ใช่ขึ้นจากธรรมชาติเบาวินบเบาวินบดเชืออะไรเต๋บมเชือจังได้ก็บมเชือบมเชือะอะหรลิเพราะว่าคนเฮาบ่มีความสามารถคุดได้กวของกว้างขนาดนี้ไอเต๋ยคนไทยเข้าใจผมคำว่าคนไทยเขาทำได้อะไรได้ทุกอย่างกะเฮ็ดได้ยุคเบาวินกับบัได้วาอย่างดั้นแต่ว่ามันกว้างระบาดนี้เหย้าวี่ไงเต๋ยเหื่อยว่าเหื่อยแลนสิบหกบาทนี่ไปหอดหอดใจทุกประเทศนามรู้ของคนเลยบอก มันเท่าไหร่กิโลเมตรได้ว่ามันใกล้ๆยได้เบาบินเฮืออนี่บ้างฮอร์ชิกี่เอกันนั้นแล้วมันความยาวนั่นนี่แล้วใช้คนขุดเนี่ยมันบ่แม่นแล้วไอต้ยจักพื้นเนาะเออจักกิโลโยนนารีได้ตัวเท่าใดคนดีได้บ่บินกับเออคนนารีแต่ว่าอาจจะมีคนแหละอาจจะมีรถนะรถก็จะใช้หลายร้อยปีก่อนเพราะไฟจะไม่ไลร้อยปีก่อนก็มีตะเกียรกกะจังหวะเนี่แล้วเบาวิน เบาเว้นกับเกิดบพทันคือกันเบาเว้นคิดว่าเอาใจคนเขามันไรโรปีก่อนแต่แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าคนไทยชนพัฒนามาแต่บ้านรู้แต่คนเลี้ยงคนว่างว่างเมื่อว่างแขนเมื่อนาขดบานเมืองเพิ่นแน่นบอกคนคนไทยเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ขิดไก่เจ้าก็ยัยวะแล้วคนที่มาคุดคล้องนี่เพื่นกะห้าคนมาคุดคล้องนี่นะพิมือมนุษย์ชีมือมนุษย์เฮาแมนโอ้เสื้อเจ้าพิสูจน์ก็ได้ไปเนี่ยมาขอยชิพิสูดกับเบาเต๋อพี่น้องมาในบ้า เพิ่นเอายังมายืนยันว่าคลองแห่งนี้คือคลองเส้นแสบคือมนุษย์เป็นคนคุดคนเฮาเป็นคนคุดเพิ่นว่าอ่่าจตแมนบ่ให้างอ่าโอแค่เดี๋ยวเฮาไปเจาะความจริงนํากันพี่น้องว่าแม่นแท้บ่ที่เพิ่นอนบอกนะใส่มือใส่แห้งคุดเพิ่นว่าใส่มักจกใส่มักเสียมเพิ่นว่าไได้บ่เจ้าบ่เปป็นไได้แต่สําหรับเขาเขาบอกเป็นไปบ่ได้ถ้าว่าบ่มีหยังมายืนยันนะบ่เชื่ออีก ขณะนั่งคุดให้หน้านี่คันแทหน้าน่ะคันเดียวนี่ยังเมยไปไตายก็คิดเอาเฮาเฮ็ดคันานานพักในเมนบอกปลูปกผักปลูกหญ้านี่เขา,าก็ยังเมยโมฮงแล้วได้เต๋อแล้วในเจ้าคุดในเจ้าบัตจ้าปีจะมือแล้วนี่อือไอพี่จะได้คนไทยคนเฮ็ดได้ทุกอย่างได้คนไทยก็น,นั้นน,นึกก็ย้อนมาคอาบัเชื่อกแล้วเด่นี่มันเป็นไปบ่อยไช่เปล่าคันเด้อ,ดอมีประวัติมีแบบยืนยันเออโอเคอยู่แบบนั้นพอว่า กันาบมีระวัินี่บวินบเสือเล็กอยางดีดสดบ่าวินมาพิสูจน์ความจริงบ่วินบ่เคยมาบ่องเสบบ่เคยมาบ่เคยเห็นอีกบ่เคยเห็นอีกครั้งแรกวะดิครั้งแรกบาวินกับเชืออีกแ่าแห่งมนุษย์ขุดไทยไทยเห็ดนาโปะบ่อวเสือ เสียค่านั้ค่านี้เถอะเรากำลังมามาสะจาันเจ้าคิดเอาของลึกขนาดนี้ไอ้เต้ยมันเป็นไปบ่ได้ว่ามนุษย์เราเป็นคนขุดมนุษย์เราเป็นคนสร้างมาสะจาันบ่ได้ความคิดว่าคนใต้เหตุใดอย่งใดบ่ะกะเป็นไปได้ได้ไดกันบัคขุดกันเนาะ đến cái đây đấy, từ mà xe máy lai loại gì mà của ừ. mày nhá, vào để, kiểu đi xe máy thì kia có miếng lót với nó, cái miếng để mà chốt, mà xiết đi đã, ừ, tài cả ngớt nó, mà cả bên bên đây thôi, chắc là, cho áo ừ. à, nhá, mà dình dằng coi một đi, bye nhá nhá, cho men em mà dình <laughs> ừ. dằng ừ. vào, vào lá bồ sưa kia đó, bồ sưa, bồ tiền, lao vào, bồ đấy, bồ sưa. เนาะบ่าวคอยกับฮาตะเกิดแล้วบัดนี้คอยบ่าวคอยเห็นเนาะกันว่า40 50ป,ปีนี่เสือเนาะมันสิมีหลุดจกรถเสือเออคอยเสืออยู่แต่ว่ามีหลายร้อยปีแล้วอืมคนสมัยก่อนอก็เว้าี๋ยวนี้คนไทยสมัยก่อนนี่เพิ่นอืต้องใช้น้ําเป็นผานะอื็แต่วาวเหตุการเดินทางเออพอพี่โดยอืมสัญจรทางน้ําอ่ะนะบ่วิทย์บอืเองัญจรทางน้ําที่ เงินกระคุดแล้วกาศแบบว่าคนมีนเงินมียังค่าคายเป็นกระไประงนิดเลยจะค่อยเงินหมดตลาดน้ําตลาดน้ํานคนไทยเป็นมีไรขุดบ่อนโว้ยแต่สิไม่เห็นตาบ้าพวกคันว่าใสคนคุดนี่คลองแห่งนี้นี่ถือว่าจากักสลานคนจักล้านจากหมู่บ้านมาคุดจักเลยขนาดรถไมโครรถจกเฮาใช่ไหมนี่คุดนี่ปีสองปียังไม่ได้ไปใส่อะไรคลองนะ่ะอออืม <c oughs> ความลึกความกว้างเบื ana, ้องเอาพีここ right? ่น้องลึกดลือได้ลึกได้เลือดเบ้าเตยพนว่ามนุษย์เห่าลึกอเลือเลื่อแรงได้เลยประดับมันกว่าสิบเมตรอ่ะเือความลึกแล้วก็เลือแรงเชื่งกันสบายแต่มันก็อาจเป็นไปได้เป็นไปได้ป่ะจ๊วเป็นไปได้หรือว่าอาจจะมีรถมาซอยดันมาซอยคุดอีกแห่งนึงรถมันจะใช้ดันไล่ลอยปีก่อนมันจะมีรถคนทำไมตะกี้เนาะโอ้ข้องนี่้คนสางว่านี่ไล่ลอยปีกได้โบวินไอ้ซีผมคอมเมนต์บอกนลกเจ้าตีบุเซือกอว คนนี um, ่ละคนนี <cs up mare> ah, ่ละอันนี้มีประวัติศาสตร์มหนบอยแต่มีแน่นาะมีประวัติศาสตร์เรื่องเ่าไอธรรมดา้าไป่าพิชุเพิ่มริ่งก่นเนาะเขาอว่าใช่เดี๋ยวไปถาคนบ้านเขาตีจะเสืออยู่บนคนขุดทะคนถาคนแบบผู้เฒ่าแกสิฮะเดยวเสืบคนขุดคลองแต่เขาเดืยอยู่บ้านน้พนว่าจะ่ไมตะกี้เนี่ยบบีรถ เห็ดย่างก็ต้องใส่เกียนใส่เชี่ยมจกเพื่นว่าสมมติว่าทางไม้ก็ใส่ผ้าใส่มีดเนาะสมมติว่าแกเข่าแกหน้ามืนก็ใส่เกียนเกียนเอาหัวควายเห็ดห่าเห็ดห,ห,หน้าม่ล่อมันก็ใส่ไม้ย่างเนี้ยเห็ดล่อเห็ดตีนมัอนหล่อก็คือล่อที่มันมุนไปก็เอาไม้มาเห็ดไม้มาเห็ดนั่นแหละเจ้ามาเจ้าก็เกิดเจ้าก็ยังท่านบาดเขาท่านานั่นแหละและ้วพัฒนาแบบว่าชูม,มือนี่มันก็นมีทุกสิก่งทุกอย่างแม่นบอกและอันนี้นนำเพลินมี ก่อนที่เฮาสิเกิดอีกบ่เวียนอ๋อมันก่อนอีกบ่อยเถอะก่อนใช่ได้ใช่ได้งัว่าคองแห้งนี่นี่บ่ทำก่อนใช่ห้าลอยปีก็ได้ครับโอ้หหมือกันนะหรือว่ามีแต่ได้มากก่อนนั้นอีกมีหลายร้อยปีแล้วค่อยกับบ่มีข้อมูลเพราะว่าเฮาหาการเกิดเนาะเฮากับบ่ทันเนาะเฮากับบ่ทันมีคนคอมเมนต์บอกว่าคนสร้างือมหาของคลองไหนได้ อันนี้เราคอยมาขีดโอ้คนไทยเพื่อเก่งตั้งแต่ได้แต่ได้แล้วเพื่อถือว่าธรรมดาอืฉันรับฉันรับมนุษย์เขาคุดได้ถือว่าเก่งเล้เก่งเลยคนไทยถือว่ามีความสามารถเลยแต่ว่างี้ย่างไรเลี้ยงคนมากกวาดได้เลยมีสองสามมือมันต้อไม่มากกวาดมีผู้ดูแลเนาะเจ้าหน้าที่เไปละไม่หลุดก็มาเถอนึงเนาะถ้าบริบบบิญจะเสือเราคอยรู้ของเสือเล้วตัวเจ้าเลยอะไรอะไรก็กิดเจ้าละเพราะง่ายใช่เตะโยเป่เจ้าปีเปา ว่อย่งได้เสือครึ่งนึงบ่เสือครึ่งนึงห้าสิบบาสิบเป็นยังจะว่าเสือครึ่งนึงก็คือแบบว่าด้วยที่ว่าคอยนี่เกิดบ่ท่านเนาะเกิดบ่ท่านลวบัดนในเกิดบ่ท่านล้วบัดนี้มันบ่มียังมายืนยันนะว่ามนุษย์เป็นคนคุดคนเป็นคนคุดแล้วคอยคิดมาบวกเบ่งว่าถ้าคนคุดนี่มันชิดได้ายปันนี้บ่ ความลึกความยาว้หลายร้อยปีแล้วเนาะแ่้หลายร้อยปีไโคก็บ่มีฤดดก็บ่มีบ่มีพอร์ตรถดินก็บ่มีบ่มีคั่นว่าใส่รถจกกะปี2ปีนี่มันยังบ่ฮอดใได้ความยาวความลึกนี่แต่ว่าเอาง่ายๆก็เชื่อแน่บ่เชื่อแน่เว้าง่ายๆเชื่อแน่บ่เชื่อแน่เอาจังซี่เอาจังซี่บ่วินก็คืออยากให้ FC เนาะพี่น้องาคอมเมนต์บอกุ่มลาวนี้แหละพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นบ่คยเชื่อได้ว่า ฮออ่าแต่มาครั้งแรกโบแมนประมาทนะเป็นน้องนะก็คือแบบว่าโบแมนดูถูกนะก็คือแบบว่าอยากบอกความจริงกันนะ,ะ,ะในเมื่อในเมื่อฮาวโบแมนกับตาแมนบอกฮาวก็อยากมาพิสูจน์ความจริงว <losers S 1> <from> ่ามันแม่นแท้บอลของแห่งนี่นะค <losers S 2> ุดจากมือจากแหงแท้บอล,บอล,อลอเลยว่าใส่รถนะรถจังได้ยังเขาเห็นลายรอยปีแล,ล้วรถมันจะมีรอยปีหรอกก็นั้นแล้วเมื่อในเจ้าว่ามีอ่ามายืนยันข้างแน่เจ้าว่าอ๋อหลี คนคุดขึ้นมาอะไรอย่างนี้อาซื้อเอาไว้เลยนะถ้าว่าเป็นคนคุดกัดก็ดีเนาะเพราะว่ามีความสามารถมีความสามารถคุดได้คนคุดอ่าเก่งปันเนี่ยก็ถือว่าคนสมัยตะกี้นี่ถือว่าบ่ธรรมดาได้แต่ธรรมดาี่คนไทยคนบ่ธรรมดาแล้วบ่ธรรมดาแท้โอเคปอบพีดสำหรับคลิปนี้กันถ้าเจ้าสงสัยเนาะฝากให้เอฟซีนี่คอมเมนต์บอกเจ้าเด้อครับในคอมเมนต์ในสองทางเตยพ่นในสองทางของวินญาบอกเล่าก็ได้ครับคอมเมนต์บอกแม่พี่น้องให้ เผื่อความจริงเน่ยพี่น้องเพิ่นบะเสื้อพี่น้องว้าว,ว่าวาแต่ลังกล้องแล้วบะเสื้อได้เจ้าตัวคอยฝากอาตัวมาเห็ดขีปนาวุธได้มันบทาเมนได้จากสี่นะเพิน<บ>่นบอกปะเสื้อมาเติมพินพี่น้องกับฝากเรื่องเล่าไอ้เพื่อนสมนีปวิีนว่าจริงหรือปะจริงอะนะมันคนค <ผม S 2> ุดหรือรถคุดอะนะแมนแมนแมนอ่ะขอบอกขอบใจหลายหลายปวีนนะครับผมที่มาทำกันแหละการมาพิสูจน์ความจริงทำการครับผมคอยยื่นยันคำเดิมว่าคนทำขึ้นมาคนคุดเนาะฝีมือมนุษย์แต่สำหรับคอยแล้วก็คอยก็คิดว่าคนุด ลดคูชห <c oughs> ้าช <c oughs> okay. okay. ิปห้าชิปนะเชื่อแน่บ่เชื่อแน่เชื่อยอืมโอเคบ่าวินสำหรับคลิปนี้กับซัมมี่เนาะครับผมสบายดีพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีครับผมก็ฝากกันแล้วก็แชร์กดติดตามพวกเราสองคนเนาะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้กับบ่าววินกับคอจบคำ่าสบายดีเนาะคองแรงแห่งนี้เนาะไอเตยพนว่ัคดคุด คนโบราณสมัยตะกี้แต่เฮาเกิดบ่ทันมื้อละพี่น้องหลายปีแล้วล่ะหลายปีแต่คอยบ่เชื่อแต่ว่าคอยบ่เชื่อเนาะแต่ว่า50 50 50 50พี่น้องเชื่อแน่บ่เชื่อแน่เพราะว่าถ้าว่าคนขุดมันคือกว้างมันคือใหญ่มันคือยาวแท้ความลึกั่นนะมันสิใช้คนจักล้านคนมาขุดใส่คนจักล้านจักหมู่บ้านมาขุดนี่แล้วดินอยู่นี่เอาไปใช้เบิดแม่นบ่ลองแล้วก็ลองมาคิดเบิ่งเอ๊ะคนสมัยตะกี้บ่มีรถเนาะเออๆมีเหตุผลเดนะจอมลือว่าใส่ใส่ย่าขุดจกไหมวะเนาะลือว่าอาจจะเป็นไปได้บ่คนเฮาขุด เธอแทบอ่ะอ่านี่ยก็เป็นไปได้เป็น้องเพิ่นว่าคนขุดกอาจจะเป็นไปได้เป็นหน้องนะอ่าไราหูกับเม่นเข้ามาในเด้อเป็น้องเด้อเก็บนี่กับเบลวินกับมาเป็นครั้งแรกเออยังบูฮูเฮ็ดพ้นว่ะบูฮูจักยังสื่อของยังยังบูฮูบูฮจักคอมุนสำบะคลองยังแสนแสบแสนแสบคลองน้ำแห้งนี่แเส้นสนแสบแสนแสบคลองแสนแสบคลองแสนแสบ ของโบราณเนาะแมนแมนแมสมัยตะกี้พี่น้องคนไทยเพิ่นวางแผนแต่แต่บรรพบุรุษเพิ่นแล้วในการสัญจรการอะไรอย่างเงี้ยเพิ่นสิขุดคลองนี่ว่าผ่าแบบหมู่บ้านคนจังซี่นะแบบว่าไปทางใดไปไปถ้ามาขากล้ไปมาสู่กันแล้วไงแล้วก็ให้ใกล้หน้าคนสิแบบดูดน้าไปเหตุการเกษตรปลูกผักปลูกเยี่ยง่ายใช่ไหมตะกี้บ่มีตึกบ่เลมมีแต่บ้านเนาะเป็นหมู่บ้านเป็นหลังเนาะเออโอเคนะครับผมคลิปนี้กับพี่น้องคิดเห็นทังได้กับ เมนมาบอกนะเดอะ้อพี่น้องเดอ้อแต่หากว่าเบาวินเบายังพิ<ร><ร>ดพลาดมีข<า>้อมูลเนาะเบายังพิดพลาดไปเบาวินก็ต้องกราบขอโทษพี่น้องหลายๆเนาะเพราะว่าเบาวินกับครั้ง,าางแรกลิได้มาเห็นคลิปนี่มาเห็นคลองนี่โอเคสบายดีพี่น้องดีครับ